สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิดไพ่รักษาใจค่ะ รักษาใจกันด้วยการเปิดไพ่รักษาใจค่ะ
ธุรกิจรองเท้าที่ทำอยู่จะดีขึ้นไหม
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
ธุรกิจรองเท้าที่ทำอยู่ทำอย่างไรที่จะดีขึ้น โอเคไหม ทำอย่างไรที่จะดีขึ้น ดีใจด้วยค่ะ คุณการคะ และอยากให้คุณการอะทำด้วยความสบายใจ มันยากไปไหม และอยากให้คุณการอะค่ะ ทำด้วยความทุกวันเนี่ย ให้เรานึกถึงประโยชน์ของลูกค้า ให้เรานึกถึงคุณค่าที่เราให้กับลูกค้าค่ะ แล้วโฟกัสแต่การให้คุณค่า โฟกัสแต่การให้ประโยชน์กับลูกค้า ทำอย่างไรให้เขาได้ประโยชน์มากที่สุด แล้วมันจะเป็นไฟและเป็นพลังให้คุณการนั้นเนี่ย ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ ณัฏฐ์บอกเลยนะคะว่าคุณการประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้หาตัวเองให้เจอเลย อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำแล้วสนุกนั่นแหละ คือแนวนั้น คือทางนั้น โอเคไหมคุณการ เข้าใจลูกค้าให้มากๆ เข้าใจในสิ่งที่เราทำ แล้ววิเคราะห์คู่แข่ง ณัฏฐ์บอกเสมอนะ เรื่องการทำธุรกิจ เราต้องวิเคราะห์ตลาดได้ เราอยู่จุดไหนของธุรกิจนั้น เราจะอยู่ตรงไหน แล้วเราจะต้องนำเสนอตัวแบรนด์สินค้าของเราให้ชัดเจน โอเคไหมคะ คุณการโอเคไหม คุณการทำเสร็จแน่นอนค่ะ สำเร็จแน่ๆ ดีขึ้นค่ะ ธุรกิจมันตอนเนี้ย มัน มัน มันเป็นช่วงที่แบบทุกคนมาออนไลน์กันหมด ทุกคนมาออนไลน์กันหมด ฉะนั้นน่ะ คนที่ทำธุรกิจออฟไลน์ต้องมาทำออนไลน์อยู่แล้ว หน้าที่ของเราคือทำออนไลน์อย่างไรให้เรา success อยากจะบอกกับทุกคนนะคะ ตอนนี้เรามีช่องของตัวเองแล้ว เราต้องขายตัวเอง ไม่ใช่ขายแค่สินค้า ใครทำธุรกิจอะไรอยู่ ไม่ได้ขายแค่ตัวเอง เราต้องขาย เราไม่ได้ขายแค่สินค้า แต่ต้องขายตัวเอง
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ